วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเกริ่นเรื่องก่อนว่าวันนี้พอดีผมได้นำตัวเครื่อง MIG 200 เป็นแบรนด์ของ Polo ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ในเครือของ J10 เช่นเดียวกัน เครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมอะไรได้บ้าง เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเชื่อม MIG สามารถที่จะใช้ลวดชนิดแบบม้วนขนาดน้ำหนักเนี่ย 5 กิโล สามารถรองรับกับลวดประเภทที่แบบใช้ก๊าซ CO2 หรือไม่ใช้ก๊าซหรือที่เขาเรียกกันทั่วไปว่าลวดฟักคอนั่นเอง แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มีฟังก์ชันตรงนี้ติดมาก็คือฟังก์ชันในการเชื่อมแบบ MMA นั่นเอง ในการเชื่อมแบบ MMA เนี่ยหลายท่านอาจจะรู้แล้ว หรือหลายท่านบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ฟังก์ชันในการเชื่อม MMA ก็คือการใช้แบบธูปไฟฟ้า แต่ฟังก์ชันเนี่ยในการใช้ธูปไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีปัญหาของเรื่องที่เวลาช่างก็เอาเครื่องตัวนี้ไปใช้กับการเชื่อมแบบไฟฟ้าเนี่ยจะติดปัญหาของการเชื่อมไม่ได้แบบต่อเนื่อง ก็คือไม่สามารถที่จะแต้มไปแล้วก็แต้มแบบต่อเนื่องหรือว่าจะลากยาวๆแบบต่อเนื่อง แล้วก็จะมาลากซ้ำอีกครั้งต่อเนื่องติดเรื่องของระบบ VRD นั่นเองวันนี้เนี่ยที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของระบบ VRD ว่ามีคุณสมบัติข้อดีข้อเสียยังไง แล้วมีวิธีในการแก้ไขไหมถ้าในกรณีที่ช่างหลายคนเนี่ยต้องการที่จะนำเครื่องตัวนี้ไปเชื่อมแบบ MMA ซึ่งวันนี้ผมจะมาไขข้อปัญหา มีระบบ VRD แล้วในการเชื่อมจะเป็นแบบไหน หลังจากเราตัดในส่วนของระบบ VRD ทิ้ง การเชื่อมจะเป็นแบบไหน นี้เรามาดูฟังก์ชันด้านหน้ากันของเจ้าตัว MIG 200 Polo เนี่ยแต่ก่อนที่จะเข้าไปในสู่ของโหมด MMA แล้วก็ระบบ VRD ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นแล้ว ตัวเครื่องตัวนี้มีความสามารถอะไร เพราะบางท่านเนี่ยจะเคยชมแล้วอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่บางท่านเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเชื่อม MIG ก็มีฟังก์ชันมีสวิตช์นะมีสวิตช์ที่สามารถเลือกปรับไปในโหมดของ MIG ได้แล้วก็ MMA ได้ แล้วก็มีอันนี้ M เนี่ยอันนี้จะใช้ในส่วนของโหมดของ MMA นะฮะโวลต์ก็คือใช้ในส่วนของ MIG ก็เป็นการเชื่อมที่ใช้ลวดเป็นแบบเป็นม้วนนั่นเอง แล้วก็มิลลิเมตรต่อนาทีก็คือความเร็วของลวดก็จะใช้ควบคู่กับเรื่องของโวลต์ก็จะทำงานไปพร้อมกันในส่วนของฟังก์ชันของ MIG นั่นเองการเชื่อม MIG เนี่ยใช้โวลต์กับความเร็วของลวด แต่การตั้งค่าเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของลวดที่ใช้ ชนิดลวดที่ใช้ แล้วก็ความหนาของวัสดุตัวที่เราจะใช้เชื่อมนั่นเองก็ปรับโวลต์และก็ปรับความเร็วลวดให้เหมาะสมในการทำงาน การเชื่อมในโหมดของ MMA เนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็คือสายเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นแบบสายเชื่อมแบบนี้เป็นสายเชื่อมแบบไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็นสาย ground นั่นเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ 2 ตัวนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีสายเชื่อมไฟฟ้าติดไปให้ แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะเชื่อมไฟฟ้า สามารถที่จะไปหาซื้อสายเชื่อมแบบไฟฟ้าชนิดแบบนี้แล้วก็มาต่อกับเครื่องตัวนี้ได้เลย เพราะว่าในเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะมีแค่สายปืนเชื่อม MIG และก็สาย ground เท่านั้นเอง ทีนี้ในการใช้งานเนี่ยเราก็นำสายเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยนำเข้าไปที่ขั้วลบไม่ทราบว่าจะเห็นไหมนะนำเข้าไปที่ขั้วลบอีกเส้นหนึ่งคือสาย ground สาย ground เนี่ยก็คือสายที่คีบหนีบกับชิ้นงาน ให้นำไปไว้ที่ขั้วบวกก็คือขั้วสีแดงบางคนเนี่ยถามว่าอ้าวแล้วเส้นนี้ไปเข้าตรงไหน เส้นนี้ไม่เกี่ยวเส้นนี้เนี่ยจะใช้ในโหมดของฟังก์ชันที่เป็น MIG เท่านั้นฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมแบบ MMA ไม่จำเป็นต้องใช้ ในตอนถัดไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบ VRD กัน